นะคะก็ขอสวัสดีนักเรียนชั้นป .1/7 ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็จะมาเฉลยงานในหน้า 95 นะคะแล้วก็จะมาขึ้นเรื่องการสร้างโจทย์ปัญหาการลบจากภาพนะคะให้กับนักเรียนนะคะแต่นี้ก่อนที่เราจะ สร้างโจทย์ปัญหาการลบจากภาพเนี่ยนะคะย้อนกลับไปที่แบบฝึกหัดเก่าของนักเรียนนะคะที่เราทำผ่านมานักเรียนจะสังเกตว่านะคะแบบฝึกหัดเก่าที่นักเรียนทำในหน้า 95 เนี่ยเป็นโจทย์ปัญหาการลบทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่นักเรียนสังเกตได้อย่างคุณครูยกตัวอย่างนะคะน้ำผลไม้กล่องหนึ่งมีน้ำองุ่นและน้ำส้ม10กระป๋อง น้ำ เป็นน้ำองุ่น5กระป๋องเป็นน้ำส้มกี่กระป๋องนะคะลักษณะแบบนี้ก็เป็นประโยชน์เป็นโจทย์ปัญหาการลบได้เช่นเดียวกันโดยที่เขาก็ไม่ได้ใช้คำว่ามากกว่าหรือน้อยกว่าแต่ นะคะพอเราจะหาสิ่งที่เดิมมันรวมกันอยู่แล้วได้เต็ม10เนี่ยเป็นอย่างหนึ่งไปแล้ว5กระป๋องอยากได้อีกอย่างหนึ่งนะคะเราจะต้องนำมันมาลบกัน นะคะอันนี้ก็คือถ้านักเรียนสังเกตโจทย์ปัญหาที่ผ่านมานักเรียนก็จะทราบว่าการ โจทย์ลักษณะแบบไหนนะคะที่เป็นโจทย์ปัญหาการลบถ้านักเรียนทราบนะคะที่ผ่านมาแล้วนักเรียนได้ลองฟังในสิ่งที่คุณครูอ่านหรือโจทย์ปัญหาที่คุณครูอ่านให้ฟังนะคะนักเรียนก็จะรู้ว่าอ๋อถ้าเราสร้างโจทย์ลักษณะแบบนี้ก็จะเป็นโจทย์ปัญหาการลบได้เช่นเดียวกันนะคะดังนั้นนักเรียนต้องสังเกตด้วยนะคะเรามาดูนะคะลักษณะตัวอย่างโจทย์ที่เป็นโจทย์ปัญหาการลบอีกแบบหนึ่งนิดทอยลูกเต๋าได้6แต้ม พลอยทอยลูกเต๋าได้2แต้มนิดได้แต้มมากกว่าพลอยกี่แต้มเห็นไหมคะอันนี้จะใช้ลักษณะการเปรียบเทียบมากกว่าน้อยกว่า ก็สามารถที่จะมา สร้างเป็นโจทย์ปัญหาการลบได้เช่นเดียวกันนะคะเปรียบเทียบนะคะเหมือนกับนักเรียนในห้องถ้าบอกว่ากรมีดินสอ5แท่ง9มีดินสอ2แท่ง กรมีดินสอมากกว่า9กี่แท่งอย่างเงี้ยค่ะเปรียบเทียบมากกว่าน้อยกว่า ก็ใช้ ลักษณะของโจทย์ปัญหาการลบได้เช่นเดียวกันนะคะเราก็จะมาวิเคราะห์ออกมาว่าเป็นโจทย์ปัญหาการลบ นะคะ ต่อไปติ๋มมีลูกแก้ว2ลูกบอยมีลูกแก้ว7ลูกติ๋มมีลูกแก้วน้อยกว่าบอยกี่ลูกเนี่ยค่ะก็เปรียบเทียบมากกว่าน้อยกว่าเช่นเดียวกันนะคะดังนั้นเราก็จะใช้ ลักษณะ การเปรียบเทียบ นะคะก็จะ ใช้การวิเคราะห์โจทย์เป็นโจทย์ปัญหาการลบเช่นเดียวกันนะคะ นะคะต่อไป ต่อไป ข้อ 3.4 นะคะ แก้วตามีป๋องแปงขนาดใหญ่ 10 อัน ขนาดเล็ก 5 อัน แก้วตามีป๋องแปงขนาดเล็กน้อยกว่า ขนาดใหญ่กี่อันนะคะ ลักษณะแบบนี้ก็เป็นโจทย์ปัญหาการลบเช่นเดียวกันนะคะ เปรียบเทียบสิ่งที่ เรามีเดิมเต็มจำนวน 10 แล้วถ้าเป็นแบบ 1 ไปแล้ว 5 อีกแบบหนึ่งจะมีเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็ใช้วิธีการวิเคราะห์โจทย์เป็นลักษณะโจทย์ปัญหาการลบเช่นเดียวกันนะคะ อย่างแบบฝึกหัดในหน้า 94 ที่นักเรียนทำเขาบอกว่าคุณแม่ซื้อขนมมา 5 ชิ้น คุณพ่อกินไป 4 ชิ้น เหลือขนมกี่ชิ้น อันนี้ถามว่าเหลือ นะคะกี่ชิ้น หรือคุณแม่ซื้อมา 5 ชิ้น คุณพ่อกินไป นะคะ ปริมาณของขนมมันก็จะน้อยลงนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถบอกได้ว่าโจทย์ปัญหา ลักษณะนี้เป็นโจทย์ปัญหาการลบเช่นเดียวกัน นะคะ อย่างพ่อค้ามีลูกโป่ง 10 ลูก ขายไป 8 ลูก เห็นไหมคะ เดิมมี 10 ลูก ขายไป ปริมาณของลูกโป่งจำนวนของลูกโป่งมันก็จะน้อยลงนะคะ เพราะฉะนั้นโจทย์ปัญหาลักษณะนี้ก็เป็นโจทย์ปัญหาการลบได้เช่นเดียวกัน นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราลองไปดู การสร้างโจทย์ปัญหาจากภาพนะคะของนักเรียนในหนังสือในหน้า 96 และในหน้า 97 กันนะคะ นะคะวันนี้เราก็จะมาเฉลยงานเก่าในหน้า 95 ก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาขึ้นเรื่องการสร้างโจทย์ปัญหาการลบกันนะ มาดูนะคะ 3.1 นะคะ หน้า 95 คุณครู ได้พานักเรียนทำเป็นตัวอย่างไปแล้วนะคะ นักเรียนมาดูในข้อ 3.2 นิดทอยลูกเต๋าได้ 6 แต้ม พลอยทอยลูกเต๋าได้ 2 แต้ม ทอยนี่หมายถึงการโยนนะคะ แต่สำหรับลูกเต๋าเขาจะใช้คำว่าทอย นะคะ นิดทอยได้ 6 แต้มนะคะพลอยทอยลูกเต๋าได้ 2 แต้ม เขาถามว่านิดได้แต้ม มากกว่าพลอยกี่แต้ม นิดนะคะ ทอยได้ 6 แต้ม เขาถามว่ามากกว่าพลอยกี่แต้ม พลอยได้ 2 แต้ม การเปรียบเทียบนะคะ มากกว่าน้อยกว่า เราก็จะนำมันมาลบกันนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะได้เป็น6ลบ2เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม นะคะ วิธีการลบก็เราเอา 2 ไว้ในใจแล้วนับให้ถึง 6 ค่ะ 2 แล้ว 3 4 5 6 เราก็มาดูนะคะว่าเราขีดไปกี่ขีด 1 2 3 4 นะคะ ดังนั้นนิดได้แต้มมากกว่าพลอย 4 แต้มนะคะ ดังนั้น6ลบ2จึงมีค่าเท่ากับ ต่อไปข้อ 3.3 นะคะ ติ๋มมีลูกแก้ว2ลูก ติ๋มมีลูกแก้ว2ลูก พลอยมีลูกแก้ว7ลูก ติ๋มมีลูกแก้วน้อยกว่า บอยนะคะ เอาใหม่ ติ๋มมีลูกแก้ว2ลูก บอยมีลูกแก้ว7ลูก ติ๋มมีลูกแก้วน้อยกว่าบอยกี่ลูกนะคะ อันนี้เมื่อวานคุณครูบอกไปแล้วว่าโจทย์ที่เขาให้มาไม่จำเป็นว่าเลขที่มาก่อนจะต้องเป็นตัวตั้งเสมอ นักเรียนต้องดูโจทย์นะคะ ในที่นี้เปรียบเทียบลูกแก้วของบอยกับลูกแก้วของติ๋ม แต่ลูกแก้วของบอยเนี่ยมีมากกว่านะคะ มีจำนวนมากกว่า ดังนั้นลูกแก้วของบอยจะเป็นตัวตั้งนะคะ ในประโยคสัญลักษณ์การลบนี้เราจะได้เป็น7ลบ2เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะต่อไปนะคะ เราจะมาดูว่า7ลบ2ได้เท่าไหร่ นักเรียนเอาอะไรไว้ในใจคะเราจะเอา2ไว้ในใจแล้วนับให้ถึง7นะ2แล้ว3 4 5 6 7เราจะได้คำตอบเป็น1 2 3 4 5นะคะ ดังนั้นติ๋มมีลูกแก้วน้อยกว่าบอย5ลูกนะคะต่อไป 3.4 3.4 เขาบอกว่าแก้วตามีป๋องแป๋งขนาดใหญ่10อัน ขนาดเล็ก5อัน แก้วตามีป๋องแป๋งขนาดเล็กน้อยกว่าขนาดใหญ่กี่อันนะคะ ป๋องแป๋งก็คือที่เหวี่ยงแล้วมันดังอะค่ะ ป้องแป้งป้องแป้งนะคะนะคะ เรามาดูนะคะ แก้วตาคนเดียวเลยนะคะ มีป๋องแป๋งขนาดใหญ่10อัน ขนาดเล็ก5อันนะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ แก้วตามีป๋องแป๋งขนาดเล็กน้อยกว่าขนาดใหญ่กี่อัน นั่นคือสิ่งที่โจทย์ถาม เปรียบเทียบมากกว่าน้อยกว่า เปรียบเทียบป๋องแป๋งจำนวนป๋องแป๋งขนาดใหญ่และจำนวนป๋องแป๋งขนาดเล็ก เราเอา10มาลบกับ5นะคะเอา5ไว้ในใจแล้วนับให้ถึง10นะคะ5แล้ว6 7 8 9 10ดังนั้นเราจะได้1 2 3 4 5แก้วตามีป๋องแป๋งขนาดเล็กน้อยกว่าขนาดใหญ่5อันนะคะอันนี้ก็คือแบบฝึกหัดที่นักเรียนทำไปเมื่อวาน คุณครูเฉลยให้นะ นะคะเราลองมาดูแบบฝึกหัดของเรากันนะการสร้างโจทย์ปัญหาการลบจากภาพนะคะการสร้างโจทย์ปัญหาการลบจากภาพก่อนอื่นนะคะเรามาอ่านคำสั่งที่เขาต้องการให้เราทำก่อนนะคะว่าเขาต้องการให้เราทำอะไรนะคะครูพานักเรียนอ่านนะเขียน 1 2 3 เพื่อเรียงลำดับข้อความให้เป็นโจทย์ปัญหาการลบ และเติมคำตอบเขาให้นักเรียนนะคะเขียน 1 2 หรือ 3 ไม่รู้อันไหนมาก่อนอันไหนเป็น 1 อันไหนเป็น 2 อันไหนเป็น 3 นะคะนักเรียนต้องอันดับแรกนะคะวิธีการนักเรียนต้องอ่านก่อนเดี๋ยวคุณครูพานักเรียนอ่านนะคะเนื่องจากนักเรียนยังอ่านไม่คล่องนะอย่างเช่นข้อความแรกเขาให้มามีลูกบอล8ลูก ข้อความที่2นักเรียนนำไปเล่น3ลูกข้อความที่3เหลือลูกบอลกี่ลูก จาก3ข้อความนี้นะคะนักเรียนคิดว่าข้อความไหนควรจะมาก่อนให้ใส่เลข1ข้างหน้า นะคะข้อความไหนเป็นข้อความที่ควรจะมาเป็นลำดับ2ให้ใส่เลข2ข้างหน้า ข้อความไหนควรจะเป็นข้อความลำดับที่3นะคะก็ให้ใส่เลข3ข้างหน้าอีกรอบนะคะมีลูกบอล8ลูก ข้อความแรกนักเรียนนำไปเล่น3ลูก เหลือลูกบอลกี่ลูก นะคะคุณครูก็จะลองทำข้อนี้ให้กับนักเรียนดูคุณครูลองอ่านข้อความทั้ง3ข้อความแล้วนะคะ ข้อความ3ข้อความมีลูกบอล8ลูกน่าจะมาเป็นลำดับ1นักเรียนนำไปเล่น3ลูกมาเป็นลำดับ2เหลือลูกบอลกี่ลูกมาเป็นลำดับ3เพราะฉะนั้นสร้างเป็นโจทย์ปัญหายาวๆเลยได้เป็นมีลูกบอล8ลูกนักเรียนนำไปเล่น3ลูกเหลือลูกบอลกี่ลูกนะคะ แต่นี้เรามาดูนะคะเขาบอกว่าส่วนที่โจทย์บอกคือหมายเลขส่วนที่โจทย์บอกหรือส่วนที่โจทย์กำหนดนั่นเองนะคะ ส่วนที่โจทย์บอกก็จะมีอยู่2ข้อความคือมีลูกบอล8ลูก และนักเรียนนำไปเล่น3ลูกอันนี้คือส่วนที่โจทย์บอกดังนั้นส่วนที่โจทย์บอกก็จะเป็นหมายเลข1กับหมายเลข2ค่ะนักเรียนใส่ลูกน้ำด้วยนะ ลงไปนะคะ1กับ2แบบนี้ ต่อไปเหลือลูกบอลเหลือลูกบอลกี่ลูกเป็นข้อความที่ต้องการคำตอบ นะคะดังนั้นจึงเป็นส่วนที่โจทย์ถามส่วนที่โจทย์ถามคือหมายเลข3ค่ะ หมายเลข3ใส่ลงไป ดังนั้นนะคะ ข้อความนี้ก็คือส่วนที่โจทย์บอก นะคะ คือส่วน2ส่วนนี้คือส่วนที่โจทย์บอกนะคะ หรือเราเรียกว่าสิ่งที่โจทย์กำหนด หรือส่วนที่โจทย์กำหนดนั่นเอง นะคะข้อ 1.1 ครูผ่านนะต่อไปมาดูข้อ 1.2 คุณครูอ่านให้นักเรียน แล้วเดี๋ยวให้นักเรียนฝึกทำด้วยตนเองนะคะ 1.2 เขาบอกว่าข้อความแรก นักเรียนต้องใส่หมายเลขเองนะ อันไหนมาก่อน อันไหนมาที่หลังนะคะ เป็นลูกปิงปองสีขาวกี่ลูก ข้อความที่2 เป็นลูกปิงปองสีส้ม5ลูก ข้อความที่3 มีลูกปิงปองสีขาวและสีส้ม9ลูก นะคะ นักเรียนต้องวิเคราะห์เอง ว่าข้อความไหนน่าจะเป็นหมายเลข1 หมายเลข1กับหมายเลข2จะต้องเป็นสิ่งที่โจทย์ บอกนะคะ มาก่อน แล้วหมายเลข3ต้องเป็นสิ่งที่โจทย์ถามมาที่หลังนะคะ คุณครูอ่านใหม่อีกรอบนึง เป็นลูกปิงปองสีขาวกี่ลูก อีกข้อความหนึ่ง อันนี้ควรจะใส่หมายเลขอะไร กี่ลูก อุ้ย เหมือนเขาถามเราเลยเนาะ ต่อไป ข้อความที่2 เป็นลูกปิงปองสีส้ม5ลูก ข้อความที่3 มีลูกปิงปองสีขาวและสีส้ม9ลูก ใส่หมายเลข1ตรงไหนนะ หมายเลข2ตรงไหนนะ หมายเลข3ตรงไหนนะ นักเรียนลองวิเคราะห์เองนะคะ ผิดไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณครูเฉลยให้ พอใส่เสร็จก็เหมือนกับข้อข้างบนเลย เขาหมายเลขอะไรเป็นสิ่งที่โจทย์บอก นักเรียนใส่ลงไป หมายเลขอะไรเป็นสิ่งที่โจทย์ถาม นักเรียนก็ใส่ลงไปนะคะ ลองดูนะคะ ผิดไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาเฉลยชั่วโมงหน้ากันแหละ ต่อไปนะคะ ในหน้า 97 เขาบอกว่าเรามาดูแบบฝึกหัดในหน้านี้นะคะ เขียนส่วนที่โจทย์ถามเพื่อสร้างโจทย์ปัญหาการลบเดี๋ยวเราทำไปด้วยกันเลยค่ะ คุณครูจะพานักเรียนทำเลยนะคะ มีข้าวโพดทั้งหมด 6 ฝัก ขายไป 4 ฝัก เห็นไหมคะ มีข้าวโพดทั้งหมด 6 ฝักขายไป แสดงว่าปริมาณข้าวโพดน้อยลง เราจะถามว่ายังไงดี เพื่อให้ได้โจทย์ปัญหาการลบคะ นักเรียนตอบมาเลยนะคะ ลองพูดออกมานะคะ นะ ครูเชื่อว่านักเรียนรู้อยู่แล้วนะคะ ว่าเราจะถามว่าอะไร มีข้าวโพด6ฝัก ขายไป4ฝัก เราก็น่าจะถามว่าเหลือ นะคะ เหลือ ข้าวโพด เหลือข้าวโพด กี่ฝัก นะคะนี่คือสิ่งที่โจทย์ถามที่เราจะเติมลงไป เหลือข้าวโพดกี่ฝัก นะคะมีข้าวโพดทั้งหมด6ฝักขายไป4ฝักเหลือข้าวโพดกี่ฝักนะคะ ต่อไป ข้อ 2.2 นะคะ ข้อ 2.2 มีข้าวโพด4ฝัก และข้าวโพดขอโทษค่ะมีข้าวโพดเหลือง4ฝัก และข้าวโพดม่วง2ฝักเราจะถามยังไงดีนะให้เป็นโจทย์ปัญหาการลบ จำได้ไหมถ้าเราบอกเอามารวมกันมันต้องเป็นการบวกแต่เขาไม่ได้ต้องการโจทย์ปัญหาการบวกเขาต้องการโจทย์ปัญหาการลบดังนั้นเราจะถามว่ายังไงดีนะ เปรียบเทียบมากกว่าน้อยกว่าได้ไหม ได้นะคะเพราะฉะนั้นเราสามารถถามได้ก็คือมีข้าวโพดสีเหลือง4ฝัก มีและข้าวโพดม่วง2ฝัก เราก็ถามว่า มีข้าวโพดสีเหลือง มีข้าวโพดเหลือง มีข้าวโพดเหลือง มากกว่านะคะให้เขาเปรียบเทียบกัน มีข้าวโพดเหลืองมากกว่า ข้าวโพดม่วง กี่ฝัก หรือนักเรียนอาจจะถามว่ามีข้าวโพดม่วง มากกว่า ครูตกคำว่ามากกว่านะคะมอากอมากมากกว่า มีข้าวโพดเหลืองมากกว่าข้าวโพดม่วงกี่ฝักนะคะ หรือนักเรียนจะถามว่ามีข้าวโพด ม่วงน้อยกว่าข้าวโพดเหลืองกี่ฝักก็ได้นะคะ อันนี้เติมคำว่ามากลงไปครู Kwandao ลืมเขียนนะคะมากกว่า นะคะในหน้านี้คุณครูฝากภาระงานนักเรียนไว้นะคะหน้า97กับหน้า96นะคะ2หน้าค่ะ นะคะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ การสร้างโจทย์ปัญหาการลบจากภาพนะคะสิ่งที่สำคัญเลยนะคะที่คุณครูดู ในส่วนที่โจทย์ให้มานะคะก็คือนักเรียนต้องอ่านได้บ้างนะคะดังนั้นเนี่ยครูรู้ว่านักเรียนชั้นป .1 เนี่ยยังอ่านไม่คล่องดังนั้นครูก็เลยใช้วิธีการอ่านให้นักเรียนนะคะแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยลองเพิ่มเติมนะคะในสิ่งที่โจทย์ต้องการให้นักเรียนทำนะคะคุณครูอ่านให้นักเรียนดังนั้นแล้วนะคะวิดีโอนี้มีบางส่วนที่นักเรียนต้องฝึกเขียนเองนะคะฟังจาก สิ่งที่ครูอ่านนะคะ แล้วนักเรียนก็ฝึกเขียนเพิ่มเติมด้วยตนเองนะคะ ให้เชื่อมั่นว่านักเรียนทำได้นะคะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าทำผิดมาแล้ว นักเรียนจะได้คะแนนน้อยนะคะ ไม่ต้องกังวล เดี๋ยวคุณครูก็จะมาเฉลยงานให้กับนักเรียนในชั่วโมงหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูฝากแบบฝึกหัดในหน้า 96 และในหน้า 97 ให้กับนักเรียนทำนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราพบกันชั่วโมงหน้านะคะสำหรับคาบคณิตศาสตร์วันนี้ คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ